10 เปลี่ยนที่จะเปลี่ยนการสั่นสะเทือน เพื่อจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ 1. เรียนรู้ที่จะเงียบในช่วงเวลาของความวุ่นวายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความสงบของจิตใจและความอดทน เป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดของคุณในช่วงวิกฤต การได้มาซึ่งคุณลักษณะเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ 2. หลีกเลี่ยงการตัดสินคนอื่น การรับรู้ของคุณเกี่ยวกับโลกภายนอก เป็นส่วนหนึ่งของโลกภายในของคุณ เมื่อคุณพูดให้ร้ายคนอื่น คุณก็กำลังพูดให้ร้ายตัวเอง คุณทำร้ายพวกเขา และในขณะเดียวกัน คุณก็กำลังทำร้ายตัวเอง ดังนั้นจงรักพวกเขาเหมือนกับรักตัวเอง 3. มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณชอบมากที่สุด สิ่งที่คุณต่อต้านยังคงมีอยู่ หากคุณโฟกัสด้านลบ คุณก็จะทำให้มันเติบโต หากคุณจดจ่อกับแง่บวก คุณก็จะทำให้มันเติบโตเช่นกัน แล้วคุณจะเลือกอะไร 4. อยู่เงียบๆ การต่อสู้ไม่ได้เลวร้าย แต่จำไว้ว่ามันเป็นเพียงการทดสอบ คุณกำลังชำระหนี้เก่า หรือผลที่ตามมาจากการกระทำเก่า ดังนั้น หายใจเข้า ยอมรับ และปล่อยให้มันไหลไป ยิ่งคุณสงบและเปิดกว้างมากเท่าไหร่ กรรมของคุณก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น แต่อย่ากลัว ดีแล้ว มันถึงเวลาแล้ว ที่ต้องชำระล้าง สิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของคุณ ขอบคุณ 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 สู้ๆนะ 5. ความหวัง สิ่งที่ดูเหมือนจริง เป็นเพียงผลิตภัณฑ์ทางความคิด ที่ไม่ดีในจินตนาการของคุณ จงเปลี่ยนมันซะ รู้ไว้ว่า ความคิดคือความจริงที่ถูกสร้างขึ้นโดยการคิดและการคิดร่วมกันของคุณ จงเปลี่ยนความคิด แล้วคุณก็จะได้เปลี่ยนความเป็นจริงของคุณ 6. ให้อภัย ปล่อยวาง และปล่อยมันออกไป มันอาจเป็นเรื่องยาก แต่จำเป็น ความรู้สึกด้านลบเหล่านี้เป็นสิ่งที่ค้ำจุนวัฏจักรของกรรม การให้อภัยเขาก็คือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพันธนาการจากวัฏจักรของกรรม 7. พูดในเชิงบวกเสมอ คำพูดยังหล่อหลอมความเป็นจริง ทั้งของคุณและผู้อื่น โปรดระมัดระวังในสิ่งที่คุณพูด คิดบวกและยืนยัน และจงเลือกแต่ละคำให้ดี เพราะนั่นคือชีวิตในโลกของความเป็นจริงของคุณในอนาคตจงเตือนตัวเองเสมอ ทุกสิ่งที่คุณคิด ทุกสิ่งที่คุณพูด ทุกสิ่งที่คุณทำ คือสิ่งที่คุณจะเป็น และมันคือชีวิตของคุณในอนาคต 8. นั่งสมาธิอย่างน้อย วันละครั้ง 5 นาทีเป็นการเริ่มต้นที่ดี นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้จิตใจสงบ และติดต่อกับจิตวิญญาณของคุณ 9. ดูสถานการณ์ที่สนุกสนานสำหรับคุณและคนที่คุณรัก สิ่งที่อยู่ในใจของคุณจะปรากฏในความเป็นจริงของคุณ คุณสร้างความเป็นจริงนี้ให้ตัวเองและคนที่คุณรัก จะเป็นการสร้างความสุขและเพิ่มธรรมะ 10. ให้ความรัก ไม่ว่าคุณจะได้รับอะไร บัญชีผู้ใช้นี้เป็นส่วนตัว